สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ ยายก็สิไปหาเงี่ยงอีหลีเด้อจ้า หมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้า ตาทอง
สวัสดีครับ
เออ นั่นลูกสาว
สวัสดีครับ
เออ น้องนั่น น้องนั่นก็สิไปเด้อจ้านี่ เออ สิหาแถวเฮือนเบิ่ง ไป เอา
มาพี่น้อง มา มา มาแนมใส่กัน นี่เห็นบ่พี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง ไอ้ <laughs> ตายายก็ไล่เด้อเด้อ
นี่
ยายบ่ใคร่เห็นหุงดอกกลางคืน มา มา มาลุ้นมา หากับยายเบิ่งกับตาเบิ่งสิได้หมานบ่นี่ พูนตาทอง
อยากลอง
อยากลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แถวเฮือนยายนี่แหละจ้า
ได้ดอก
เออ
ว่ายายไปไกลบ่ได้
จะได้กะ เข้ามาแล้วกะ เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ พูน คนหลายคักเลยพี่น้อง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อ พี่น้องแฟนคลับทุกผู้ทุกคน ยายรักนะทุกคน ไปหาต่อ อีซ้อนมาเด้อจ้า <laughs> มา มา ได้บ่ได้กะ เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ
ลองมาเบิ่งจ้ะ
ลองมาเบิ่งเด้อจ้า ยายบ่เคยไปอันนี้เงี่ยงดอก ยายกะอยู่ใกล้ๆ แหละเจ้า ยายได้หามา ได้มาหาเงี่ยง เอ๊ะ พี่น้อง ไผ
พี่น้องเห็นบ่ คือบ่เปิดแฟลช
ไผ อีโจรนะ
นั่นดุดเลยนั่นพี่น้อง
นั่นดุดจ่อย
มันดุดเนาะ
เสียงฮ้องหลายหลายเด้อพี่น้อง
เสียงฮ้องหลายยังวะ
เอา พี่น้อง เออ นี่ นี่ พ้ออีกแล้วเด้อจ้า นี่ ตัวงามๆ ใหญ่ๆ เนาะเฒ่าเนาะ โอ้ ในตัวจ้าเนาะ <laughs> ว่าผิดว่าถูกเนาะ
จังไดตาทอง มีบ่ สองสามโตเนาะพี่น้อง มันอยู่ไกลบ้านเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าไปทางไหนบ่ทันได้เนาะจ้าเนาะ ช่วงนี้ไปทางไหนบ่ได้ รถก็บ่ค่อยอันนี้เนาะ จังไดก็เป็นกำลังใจให้ตากับยายแหน่เด้อ ยายเพิ่นก็อยากมาพู้น เพิ่นให้เพิ่นนั่งอยู่หม่องนั้นก่อนนะ ไปหาเพิ่น โอ้ย ย่างไปหาตาทอง ย่างไปหาตาทองก่อนนะจ๊ะเนาะ จังไดก็เป็นกำลังใจให้ตากับยายแหน่จ้า กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายเด้อจ้าเด้อ และคอมเมนต์ติชมได้เด้อจ้าเด้อ พี่น้องฟังเสียงมันฮ้องหลายอยู่เด้ แต่มันคือบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งสิล่ะ หายตาทองได้ นี่
ดีดพี่น้อง
นี่มันดีจ้า ตาคนเฒ่า <laughs> กับสีตาเนาะจ้าเนาะ ตาทองก็ เฒ่าแล้วเนาะแล้วก็แนมบ่ค่อยเห็นหุง หนูเคืองกะสีตาแล้วเนาะบางเทื่อก็แนมบ่ค่อยเห็น จังไดตาทอง นึงแล้วบ่ให้พี่น้องพี่น้อง
ดีดดำพี่น้อง
นี่พี่น้องเห็นบ่ จับเลยพ่อ
อุ้ย
อุ้ย นี่เต้นไม่อีหลีอ่ะพี่น้องเอ้ยมามามาใส่ตาทองจับ
ติดไว้แท้ จับดูพี่น้องเด้อ
ไหน มาทันตาทอง
จับแล้วพี่น้อง
จับแล้วตาทองจับแล้ว
น้องเด้อ
แนมยากอีหลีว่ะ คนเฒ่าเนาะสายตาคนเฒ่ากับสายตา คน
คนหนุ่ม
สายตาสั้น ใส่ตั้งสี่ตาก็แนมบ่เห็นหูเอาพี่น้องพี่น้องนี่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 
นั่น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 
เวียงก็ขอโทษขออภัยเด้อถ้าไล่ตานี่พี่น้อง
นี่พี่น้อง
เห็นบ่อ้าวพ่อจับ
อุ้ย
นี่
กี่รอ
อีรอ
โดดดิ
โดดดีค่ะ อ๋อมันเลยอยู่เด้อพี่ จับอีกแล้วตาทองนี่ นี่ ไหนไหน ตาทองเลยจ้ะ
ห้องอีเซลอยู่บนตัวนี้
ห้องร้ายยังมาพี่น้อง แล้วแนมมาเห็นเนาะ เห็นบ่นี่
อุ้ย
งามเพราะนี่นี่นี่อยู่นี่เพราะนี่ตัวหนึ่งเพราะ นี่นี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง
ตัวนี้อีหลีดำพี่น้อง
นี่ ไหน
นี่
พี่น้องเห็นมั้ย เห็นมั้ย นี่ มันอยู่ตัวนี้ อากาศมันเย็นมันเลยบ่ออกว่ามื้อนี้อีหลีนี่อากาศเย็นเนาะเขาว่าพายุมันสิเข้าเด้ แม่นบ่พอ พายุสิเข้าเขาว่าเข้าโคราชแหล้วเนาะจ้ะเนาะ ในเบิ่งในข่าวกรมอุตุเนาะจ้ะเนาะ จังไดก็ขอ ให้แฟนคลับสุผู้คนระวังโตในเด้อจ้ามันเป็น ลมกระโชกแรง พออีกแล้วนะพ่อ ตาทองได้อีกแล้ว ตาทอง เต้นนะ ได้อ่ะ พี่น้อง
นี่นี่นี่
ไหนไหน
นี่
นี่โอ้นั่นนั่นพออีกต้นนึงนี่
เฮ้ย
นี่นี่หางเดี๋ยวมองนี่นี่แหละนี่มองหัวข่อยนี่แหละมองหัว เห็นบ่
เห็นตัวน่ะเนี่ยคือตัวนี้
น้ำตาทองเห็นอีกอ่ะ
อุ้ยหลุดมือ
เดินมือไหนยัง
หายจ่อย
หายจ่อย
หายเลยนั่นที
หายเลยอุ้ย แต่บดมันขึ้นก็ขึ้นได้พี่น้องเอ้ย ขามัน
หายจ่อย ดูไปว่าได้บุบาน
อยู่ไหนก็มาเป็นกำลังใจให้ตาหน่อยเด้อโอ้ยตาคนเฒ่ากับสีตา <laughs> นี่เด้อพ่อ ตาทองแนมเห็นจับก่อน ถ่ายบ่ทัน
มันบ่จับไวบ่ได้
มันจับ เออ แม่น แต่ว่าสิอยากให้เบิ่งเนาะ มันก็ว่าสิว่าลีลาเดี๋ยว อุ้ย นั่น นั่น
เห็นบ่
นั่น
คุบนำก็บ่ทัน
คุบนำก็บ่ทันน่ะ เห็นบ่พี่น้อง
หายไปอีกแล้ว
หายอีกละ ลีลาบ่ได้เด้อพี่น้องนี่ นั่น เห็นบ่ อยากสิให้เบิ่งงามๆ ก็เบิ่งบ่ได้ดอกเนาะพี่น้อง จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ตากับยายนี่เด้อจ้าเด้อ แนมบ่เห็นเลยนี่ นี่นะ ขอให้เป็นกำลังใจเนาะจ้าเนาะ เว้าดุก็ขอโทษเด้อจ้าเด้อ เนาะจ้าเนาะ นั่น นั่น ตัวน้อยก็น้อยบ่น้อยได้นั่นพ่อ เอาไป อันนี้นี่ นี่พี่น้องนี่มันเป็นจั่งซี้นี่ เห็นบ่นี่ นั่น เห็นบ่ มันก็ไปจั่งซั่นน่ะ เอิ้นตาทองมาจับ ข้อยก็จับบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ต้องถือกล้องนี่ เพราะอยู่นี่เลย นี่ นี่
อยู่นี่มันได้บ่เห็น มันยังอยู่คือเก่า
นั่นดิ น่ะ เห็นบ่ นั่นล่ะ มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งถือไฟฉายเนาะ มันก็เลย ตาทองเธอสิจับได้บัดนี้ สิให้ถ่ายให้ตาทองเลยบัดนี้ ให้ตาทองเงี่ยงคนเดียว ไป ลุย นี่พ่อ เอาไฟข่อยนะ นั่นล่ะ ได้บ่ พี่น้อง โอ้ย พี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ ถ้าลายตา เห็นบ่ พี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่พี่น้องนี่ นี่ ก่อน เห็นบ่พี่น้อง ถืกบ่ล่ะ เอ้า บินล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ โอ้ย อู้ พุ่นนี่พี่น้อง เห็นแล้ว กูไปถืกแล้ว นี่ ถืกแล้วพี่น้อง
นั่น
พี่น้อง ได้พอป่นแล้วเด้อจ้าเด้อ
ได้ทุกอย่าง ได้ ทั้งอีหลีด ทั้งแมงซ้อนเนาะจ้าเนาะ เอาทุกอย่างที่กินได้
มื้อนี้ๆ
หมาน
เอี่ยง จะได้ก็เป็นกำลังใจให้ยายแน่เด้อ ไป เฮาไปเฮือน ยายก็มาฮอดเฮือนแล้วเด้อจ้าเด้อ นี่ ได้พอกินพออยากอยู่ ได้หลายอยู่ ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ยายแหน่เด้อจ้า คลิปหาอีหลีดกับหาแมงซอนเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ให้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยเด้อจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน หลายๆ อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ยายปกไว้อยู่